ร้านค้าและธุรกิจในย่านชุมชนชาวจีนหรือไชน่าทาวน์ในหลายเมืองใหญ่ที่เคยคึกคักเต็มไปด้วยผู้คนกลับเงียบเหงาจนแทบจะกลายเป็นเมืองร้างไม่แตกต่างกันในเกือบทุกชุมชนชาวเอเชียทั่วอเมริกาหลังการระบาดของโควิด สิบเก้า ตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา ชนกลุ่มน้อยชาวเอเชียที่มีหลากหลายเชื้อชาติในสหรัฐและมีวิถีชีวิตใกล้เคียงกันไม่ค่อยจะมีปัญหาเกี่ยวกับสภาวะโรคซึมเศร้ามากนักในช่วงก่อนเกิดการระบาดใหญ่ แต่ในระยะหลายเดือนที่ผ่านมากลับพบการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด
I feel horrible, you know, this is like the biggest disaster, you know, probably like ever since I lived. So um, you just seen on the news, you know, a lot of people dying, but you know, there's some people like around me has died and, you know, diagnosed with like COVID nineteen, and it's like awful, you know.
นักวิจัยจากคณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยบอสตันในรัฐแมสซาชูเซตส์พบว่าคนกลุ่มน้อยเชื้อสายเอเชียมีอัตราการเพิ่มขึ้นของผู้มีอาการซึมเศร้ามากถึง ห้า เท่าหากเทียบกับกลุ่มประชากรอื่นๆในภาพรวมที่เพิ่มขึ้นราว สาม เท่าหลังภาวะการระบาดใหญ่
Exposure to stressors, having a household family member lose a job, losing a job, having difficulty paying rent, these were associated with depression, and persons who identified as non-Hispanic Asian were more likely to experience those stressors.
ชาวเชื้อสายเอเชียในสหรัฐตกเป็นเป้าหมายของการคุกคามหรือทำร้ายเนื่องจากความเกลียดชังด้านเชื้อชาติสีผิวเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนับตั้งแต่เกิดการระบาดใหญ่ของโคโรนาไวรัส โดยชาวอเมริกันจำนวนไม่น้อยกล่าวหาว่าชาวจีนเป็นต้นเหตุการระบาด และเป็นเหตุผลให้ชาวจีนและชาวเอเชียหลายคนตกเป็นเป้าหมายไปด้วย
At school, I felt it. Um, at my school, we had like um, an international bunch of international kids from China come right around February, March, beginning of this year, and I felt like they were being very attacked.
Language matters. Previous research shows that discrimination, particularly based on racial or ethnic identity, is harmful to health and mental health.
นักวิชาการด้านจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียวิทยาเขตเออร์ไวน์บอกว่าสังคมอเมริกันโดยรวมต้องออกมายืนเคียงข้างชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชียซึ่งมีจำนวนไม่น้อยที่กำลังเผชิญกับสภาวะซึมเศร้าขณะเดียวกันก็ควรจะสื่อสารให้กำลังใจ
Boost
เพื่อให้ก้าวผ่านวิกฤตการณ์
health
นี้ไปด้วยกัน
and help them get through it, help people cope so that they can actually engage in the kinds of behaviors and, and processes that are needed to get rid of the, to, to, to what we call flatten the curve of the pandemic and protect people's health and public health. Calling each other, calling friends and family to help mitigate some of the symptoms of depression or isolation and loneliness that they may experience.
Talk to your family, even though you see don't see them, FaceTime, Skype, you know, that help. Keep in touch with everybody. And, you know, I mean, this shall be over soon.
ข้อมูลจากองค์กรยุติความเกลียดชังต่อชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชีย และชาวหมู่เกาะแปซิฟิก หรือ Stop เอ เอ พี ไอ Hate ระบุว่า การคุกคามส่วนใหญ่เป็นการใช้วาจาด่าทอเชื้อชาติและสีผิว แต่ก็มีการใช้กำลังทำร้ายร่างกายราวร้อยละแปด รวมถึงการห้ามคนเชื้อสายเอเชียเข้าร้าน เนื่องจากความหวาดกลัวไวรัส และการไอหรือถ่มน้ำลายใส่ สิ่งเหล่านี้มีผลต่อสภาวะความเครียดที่เพิ่มขึ้นสะสมในกลุ่มชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชีย และเชื่อว่าน่าจะส่งผลต่อสภาวะซึมเศร้าที่เกิดขึ้น พินิจการตุลาชม Voice of America ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันครับ